เอาละครับผมกราบสวัสดี คนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่แปลกใหม่กันนิดนึงนะครับผมเป็นเกมที่ทำให้ผมนอนไม่หลับมาแล้ว หลายวันตั้งแต่ผมเล่นมานะครับผมเล่นไปประมาณสองวันเวลสามสิบแล้วคือผมบอกเลยว่าเวลา เอ่อ เวลานอนของผมนี่หายไปเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับผม โอเควันนี้เราจะมาหาตัว ที่ผมต้องการนะครับนั่นก็คือตัวเอ่อ รสนมนะครับผมจริงๆรสนมนี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าเพราะว่าผมมีแมสอ่าไอตัวแมสแลนด์อยู่แล้วยังมันพอใช้ได้อยู่แต่ตัวที่อยากได้จริงๆเลยนะครับก็คือ ตัวนี้ครับผมคุกกี้รสสมุนไพรนะครับผมตัวฮิวของเมตานี้เลยก็ว่าได้นะครับผม เอาละ งบประมาณในวันนี้ของเรามีอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับแต่ว่าผมอาจจะเปิดไม่หมดอาจจะเปิดไม่หมดอาจจะเปิดไม่หมดเดี๋ยวจะเปิดกี่ที ก็อยู่ที่ความหัวอุ่นของผมแล้วกันนะครับผม ก็ อยากพูดพร่ำทำเพลงไปก่อนเลยทีนึง โอ้โห คือผมจะบอกให้เลยนะว่าถ้าตัวไอ้เกียวโผล่มาเนี่ยคือตาแดงแน่นอนครับ คือ ตอนอยู่หน้าเตาเนี่ยมันจะมีคุกกี้กล้าหาญแล้วก็สตรอส่วนใหญ่จะมีมันจะมีคุกกี้กล้าหาญมาตัวเดียวเนี่ยมีโอกาสลุ้นอยู่ถ้าเกิดมากับสตรอเบอรี่ก็มีโอกาสลุ้นอยู่ครับแต่ถ้าเกิดมากับไอตัวไอเหี้ยพ่อมดนั่นน่ะหรือตัวเหี้ยสักอย่างนี่นะครับคือไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลย นะผม โนคุณหนึ่งร้อยบิตคือไม่มี ไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลยนะครับคือแม่งตาแดงชัวร์ๆคือเมื่อวานผมไปดูมาแล้ว ที่บอยพิญญรูครับเขาเปิดประมาณ ห้าหมื่นเพชรเขาใช้สูตรจานฟุกนี่แหละสูตรทีเผลอไม่ได้เหี้ยเลย ไม่น่าใช้ตาม ตอนนี้คือผมกำลังติดอยู่ที่ด่านหก ด่านสุดท้ายของด่านหกนะครับ กำลังไปด่านเจ็ดไม่ได้ต้องการสมุนไพรนี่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 ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดไอตัวเนี้ยมายืนนะผมบอกเลยว่าเกลือคือตาแดงแน่นอนคือถ้าเกิดแม่มดเมื่อกี้ครับมัน มันตาสีแดงเนี่ยมันจะได้เยอะสุดคุกกี้ดีสุดแค่แล เออ ก็อันแรกก็เกลือไปก่อนนะครับผม สมุนไพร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  สมุนไพรสมุนไพรสมุนไพรอยากได้สมุนไพรขอสมุนไพรรสนมก็ได้ ไป มีลุ้นมีลุ้น ตาชมพู หกพันเพชร หายไปกับตา แบบว่า เอ่อ คือถ้ามึงไม่ออกมาเนี่ยกูจะไม่เล่นเกมมึงกันนะเว้ย เพื่อน มาเถอะ สมุนไพร พี่ขอร้อง คือถ้าหมดเนี่ยเราไม่ได้เนี่ยมันจะต้องมีการ เสียเลือดเสียเนื้อแล้วก็เสียเงินพี่ไม่อยากเสียเงินน้องเข้าใจไหม ให้จินนี่สุ่มให้เหรอ มีเหตุผลมีเหตุผลมีเหตุผล ตรงนี้นะกดอันนี้นะกดอันขวานะสมุนไพรสมุนไพรโอเคนะ
เออ
สมุนไพร
ได้ ไป
โอ้โหเย็ดแม่ลางเหม็นมาเลย
มันมันมันแอนิเมชันไม่เหมือนกันเนาะ หมุนภาพ
Hello,
เฮ้ยหนูหนูต้องหนูต้องกดมือซ้าย
it's me.
กูว่าหมด เพชรหมดแน่นอน
ลองลองลอง
สมุนไพร
ตาชมพูนะตาชมพู
ตาชมพูตาชมพู
ชมพูชมพูมาชมพู ไหนอะตาชมพู ไหนอะ เฮ้ยเกลือ <laughs> เฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบนึงมันว่ะ เฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบ
มึงยังจะเอาอีกเหรอ ผมว่าแพ็คเมื่อกี้ไม่ work ว่ะ ไม่จริงอะ
เอาอะไรเอาอะไรนะ
เอาสมุนไพร อ่ะยังใครกดสรุปรอบนี้จะกดไหม
ตอนนี้กดคู่
อันนี้กดยังไงเอามาดีป่ะ
นี่นี่ พี่พี่หนูหนูโชคดีกว่าพี่ นี่เออกดพร้อมกันนะ หนึ่งสองแดงเอ้ยชมพู
เฮ้ย
อะไรอะไหนไหนว่าตาชมพู พี่ไหน
นี่ไงตาชมพูตาแม่มดอ่ะ
ไหน
สองตัว
ไหน
กี่ตัววะตัวเดียวเอง
ดูยังไงวะ
ตาแม่มดเมื่อกี้สีชมพูไง
ไม่เห็น เอาเริ่มเอ้าพี่กดแล้วต้องเราต้องกดพร้อมกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยอันนี้คือของดีเหรออุ้ยมันดูแปลกประหลาดเหมือนกว่าตะกี้
โอ้ยยัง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 สัตว์ลุ้นนี้
นักเล่นแร่แปรธาตุ ไหนอะของดี
ยังยังมันค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้น
อ๋อ ไหน ไหนดีอะ
ดอนดิมันจะค่อยๆเปิดดิ
ไหนอะ
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ถ้าได้สมุนไพรเดี๋ยว พี่ไปนวดเลย <laughs> มาแล้ว
나는 어디에서 왔을 까?
ฉันมาจากไหนกันนะ ว้าว เจ้าปลา
지킬 거야, 친구 들.
เฮ้ยสมุนไพรเหมือนกันพี่เว้น
ดีผมรู้แหละว่ามันดีอ่ะเห็นคนใช้อยู่แต่คือกูไม่อยากได้ตัวนี้ไง สมุนไพร รสนมก็ได้ไอ้ที่อย่างน้อยก็แบบ หรือว่าเป็นตัวซ้ำก็ได้ที่กูมีอยู่อ่ะดักช็อกเอ่อเอสเปรสโซ่ชาเอมอะไรก็ได้ นะ ไป
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่อยาก
ไอ้เหี้ยกูเห็นตัวแล้วกูแบบช้ำใจมากเลยว่ะ เอเปโซ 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 โอ้โห นี่กี่แพ็คแล้วเนี่ย กี่แพ็คแล้ววะเจ็ดแพ็คแล้วปะ เจ็ดแพ็คแล้วผมได้ epic ตัวเดียวอะ โหอืมเค็มปีเลยอะ หนูเปิดได้อะเอาเอามาดิ epic ไงตะกี้เอามาเอามาเอามา หกแพ็คเหรอเจ็ดละมั้งเมื่อกี้ผมเปิดตอนแรกผมเปิดอันนี้สามครับแล้วผมไม่ได้เปิดอันนี้อีกสามแล้วก็กลับมาเปิดอันนี้หนึ่งอ่าเจ็ดแพ็คแล้ว เอาจะเปิดก็ออกมาดิแยมโลเร็วๆเออรู้แล้วอัดคลิปอยู่เดี๋ยวค่อยไปดู ขอบคุณ ครับเดือนที่เจ็ดครับน้องป้อนขอบคุณครับ จินจะเปิดไหมไม่เปิดไม่เปิดหมดแล้วนะ <laughs> ไหนตอนแรกกูบอกว่ากูจะเหลือไง
มา
จะเปิดแพ็คไหน
แพ็คนี้แหละ
แพ็คนี้แหละ
เจ้าป่ามาแล้ว
ไม่เมื่อกี้ตอนที่เปิดเจ้าป่าไม่ได้เปิดแพ็คนี้เปิดแพ็คล่าง
เอาเหรอ
แต่เปิดแพ็คนี้แหละเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนน้อยกูได้เอสเปรสโซ่ก็ยังดีกว่าไอ้เหี้ยเจ้าป่าเมื่อกี้
เอาเจ้าป่าไม่ดีเหรอ
มันก็ดีแต่ว่าไม่ได้ใช้ไงตอนนี้ไม่ได้ใช้อ่ะตอนนี้ไม่อยากไม่อยากได้ตอนนี้
มาแล้ว เนี่ยเราต้องเปิดก่อนเที่ยงคืนห้านาทีเว้ย หนูมาหนูมาเร็วด้วยมันไม่ทันตั้งตัว เฮ้ยอะไรอ่ะเอาเลยเหรอ เฮ้ยมันตั้งตัวดิมันก็รู้ดิว่าเราจะเอาอ่ะ
กูใช้เทคนิคแบบนี้แหละตอนแพ็คแรกอะตาแดงแป๋เลย
เฮ้ย
กูนึกว่าเป็นโรค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องไปล้างมือก่อนแป๊บนึง
มันต้องล้างมือด้วยเหรอวะ
เอาเกลือออก มันเป็น มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับจินเนียมเราชนะมา
เป็นเคสเป็นเคส
ห้าร้อยเค เอ้ยห้าห้าร้อยดอล
เป็นเคสเป็นเคส
เดี๋ยวผมกดอีกสักแปดร้อย
ไปตาชมพู
โอ้โห
เห็นปะ ชมพูปี๊ด เฮ้ย นี่ชมพูปี๊ด เจ็ดแค่ ดวงโคตรดี ไหนขอดูหน่อย คืออาจจะยังไม่มีตัวที่พี่มีไง เฮ้ยเจ้าหญิง น่ารัก อือหือ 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 เฮ้ยหนูดวงดีว่ะ โหไม่ได้เลยเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> โห หนูว่าหนูล้างมือมาแล้วนะ อีกทีป่ะ เฮ้ยคราวนี้เรารวมพลังกันเหมือนเดิมไงหนูล้างมือแล้ว
เอาเปิดให้มันหมดไป
มามามา คราวนี้มือซ้ายแล้วกี้แล้วมือขวา
เมื่อกี้พี่เปิดกดมือขวา
ก็ก็หนูมือซ้ายไง มามา
มันไม่เกี่ยวหรอกเอาจริงๆอ่ะ
กดกดกด ลากเมาส์ ไป ชมพู
อืม
ชมพูโอ้ยชมพูปี๊ดไปดีกว่า พี่เปิดทางเด้อ
เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลแล้ววะ น่าจะเป็นโรคไตอ่ะ โอ้โหผมเปิด ผมเปิดเกือบสิบอะผมได้ epic รอบเดียวเองเหรอ ไอเชี่ยเกินไปเปล่าวะ ไปครับแพ็คสุดท้ายเปิดไหนๆก็กดจินมันกดจินมันกดมันจะหมดแล้วว่าก็กดให้มันหมดหมดไปเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้ากัน อี พี นี้ก็ ลากันไปด้วยแพ็คสุดท้ายแล้วกัน โอ้โหเย็ดแม่เกลือนแพ็คสุดท้ายอ่ะ เย็ดแม่ อี พี สองเนี่ยมาเร็วแน่เลยเดี๋ยวกูเติมเลยอ่ะกูไม่ไหวแล้ว
맡기실 일이 있다면 뭐든 말씀하세요.
สองหมื่นกว่าเพชรผมไม่ได้อะไรเลยครับ ตัวที่ผมอยากได้คือผมไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะ
지금 이 순간을 노래할게요.
นันเทพคุณหนึ่งร้อยบิตครับผม อืม โอเคครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน สำหรับ อี พี นี้ก็ เดี๋ยวผมไปหาหมอก่อนนะครับผม หมอเรียกแล้วนะน่าจะเป็นโรคไตนะครับเดี๋ยวต้องไปขอรับบริจาคไตก่อน นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบายเจอกัน